จะเอ๊ะพี่น้อง ปูนี่อีปีก่อน โอ๊ยก่อนปูนี่อีปีเดี๋ยวก่อนนั่งรอบโต๊ะก่อนเป็นนางงามก่อน มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเห็นยายชมพู่ เปิบเอียงโชนอจำไม่ได้มือนี้ ยายชมพู่จะมาเปิบจุ่มตีนหมูโชโอโอโฮโอเปิบจุ่มตีนหมูโชโอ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  โอโอโอ โอปูนิบอีปีอีปีอีปีสปลายปูนิบอีปีอีปีอีปีสปลายบ่เลยใช่ไหมแต่ได้ฝนตกได้มันนี่หนาว มันนี่ฝนตกออสเตรเลียเมลเบิร์นนี่วันที่18บ่ เมื่อวานวันที่17เลขออกเบ้าเลยใช่ไหมแต่เลย กินกระเทียมอีกแล้วน้องชายใช่ปะแม่กินกระเทียมอีกแล้วเวลาหนูมาหอมแม่ตัวเหม็น พอกินกระเทียมมันแรงไงมันออกมาตามลูกขุมขนไงบ่เลยสมัยแต่เลยฝนตกหนาวมื้อนี้วันที่18เมื่อวานนี่โอ้ยถือเลขกันคักเนาะพี่น้องเนาะสุขุสุคนเลขออกงามคักนี่เห็นบ่ชีโซ่จังไหนดี นี่โซ่แบบนี้เอ่ะ อัน ตุน พะโล ตีนหมูจุ่มตีนหมูแม่จ้าเห็นบ่โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 สิเบิ่งคักว่า จุ่มตีนหมู จุ่มตีนหมูวันนี้กินกับข้าวจุ่มตีนหมูจุ่มตีนหมู เลยสมัยแตนโบ้เลยสมัยแตนตักเข่าเลยมาทีนี้มาตักเข่าใช่นี่ เอาจังไหนดีเอาแบบนี้เนาะ นี่ พวกเจ้าจะได้มองเห็นชัดๆหมุนไปหมุนมาตกซะเนาะเนาะ นี่มันจะเลิศตักเข่าเปิดพระอบพบ วันนี้กินข้าวหุงฉันเป็นคนไทยนะเธอวันนี้ <laughs> วันนี้ฉันเป็นคนไทยเธอฉันกินข้าวหุง กินข้าวสวยกินจะได้สวยๆเนี่ยเธอ อากาศหนาวพี่น้อง <laughs> แล้วก็ร้อนแล้วก็หนาวอยู่หั่นล่ะมันเลิศสิมันแต่ไหนฝนมันตกไหมคุณน่ะ โอ้ยเข่าตกตัวนี้โอ้ยไม่ได้ตายตัวนี้เข่า <laughs> เลิศสิมันแต่ไหนคุณน่ะกินกับข้าวนะเธอ ข้าวสวย สวยคือยาชมพูเลยคุณน่ะโอ้สองช้อนพอเนาะเลิศสิมันจันเลยพี่น้อง สองช้อนพอนะเธอ มันเลิศนี่มันเลิศมันเลิศปิดฝาหัวละครั้งอย่างการันตีแล้วล่ะบ่ มันถ้าได้กินเลยไล่แล้วละครั้ง <laughs> ว่าเป็นใจเลย <laughs> คุณนักเขาอ่ะ สิให้เบิ้ง จะให้ดูข้าว เบากินคนเดียวนะเธอลูกผัวไม่เกี่ยวน้องชายไปทำงานนะคุณสามีก็เพเกมนะคุณสามีไม่กินตีน <laughs> คุณสามีไม่ชอบคุณสามีไม่ชอบ <laughs> ว่าพี่รู้สึกคุณสามีไม่ชอบกินแบบว่าไงมากุ้งตีนหมูเนี่ยไม่ชอบ โอ้พี่น้องเปียค่ะคุณมันจับย่อมาได้เลยเปียค่ะเดี๋ยวขอเชียดก่อน เบาเลยสมัยแต่เลยเชียดโชคดีแต่พี่น้องสุขุสู้คนวันนี้ฉันดื่มนมนะเธอดื่มนมเยอะๆจะได้สวยวันสวยคืนนี้เธอนะ ผู้ใดอยากหน้าสวยหน้าใส ผิวขาวโจ๊กพก add ไลน์มาซื้อครีมยายชมพู่ ชมพู่ขายครีมให้ครีมแก้หน้าสิวแก้สิวแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าขาวโจ๊กพก เรื่องนี้ก่อนช่วยสิได้กินพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิว่างไว้นี่เนาะ อย่าตกแตกเลยแม่ ตกนี่แตกเลยนี่มันสิมาตกแตกซะบ่ อย่าตกแตกเด้อลูกหลานบ่ นี่บ่ขอขยับเข้าใกล้ๆก่อนบ่ขยับเข้าใกล้ๆแล้วอู้สวยสิได้กินโอ้เดี๋ยวจะมันแตกเลย ถึกแรกกันคักหนูว่านี่โอ้แผงแตกทุกแผง ลอตเตอรี่ก็ถือกันคักถือกันเนี่ยโอ้พี่น้องมันละเลิศพี่น้องมาผู้ใดอยากถือเลขถือหวยมาซื้อน้ำยาชมพู่เดี๋ยวขออันนี้ก่อนขอตักข้าวใส่ปากก่อน เนาะ แล้วมันก็แซ่บอีก เอา10 นิ้วแล้วเนาะอย่าด่าข่อยเด้อ อันข่อยกินข้าวกินก่อน <laughs> จังด่าข่อย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวข่อยจะกินข้าวบ่แซ่บ <laughs> เมื่อด่าแต่ข่อยกินข้าวบ่แซ่บเลยโอ้มันเปียหลายมันเอาบ่ขึ้นมามันห้อนความมันออกมาแต่กระดูกมันโอ้มันหูว่ายันผู้มักกระดูก นะ โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ กินไม่ได้ตอนนี้ <laughs> ลวกปาก ลวกปากฉันเธอ มาบ่ได้ถึงเลขอ่ะ มาเรียกอย่างฉันพูดเลยเอามือเลยเนาะ ต้องเอาซ้อนหรอกเอามือเลย อะไรเลยจะไม่ได้ ว่าไปทางไหน จับ กินคือแล้วจะพุงแซ่บ อร่อยมากเลยเธอ จามใส่กระดูก มันเลิศไปหน่อย แซ่บแซ่บ แซ่บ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  ขาต่อยหมู ขาต่อยเรากับตีนอุ้มมันอุ้มตีนมัน กินคนเดียวว่ามันแซ่บฟิน ไม่ละ ต้องฝนต้องร่มนั่น พี่หน่อยแซ่บ มีแฟนคลับคนหนึ่ง มันติดลอตเตอรี่57 5 ใบ แฟนคลับถือไรเลยดิ โดนหักใบละ30 บาท จมมาสั่น จมมาแล้วบ่หาย โอ้ยไปจมที่ธนาคารเด้อนี่มาจมแยกชมพู่เด้อ หัก30 บาท เมื่อก่อนน่ะเดี๋ยวกัน แซ่บปะ แซ่บ ว่าง ทำไมหัก30 บาท ที่อื่นเขาหัก20 บาทที่ไหนเขาหัก20 บาท ขอถามนะสมัยก่อน5-6 ปีที่แล้วยังพูดไปเที่ยวเมืองไทย ยังพูดก็ถือเลย ไปขืนเงินอยู่ร้านทองเพิ่นหัก25 บาท บ่เคยเห็น20สักเที่ย มาสมัยนี้ขายลอตเตอรี่ เวลาไปขึ้นเงินไปขึ้นอยู่ธนาคารไม่ได้ไปขึ้นอยู่ร้านทองเด้ ธนาคารมันหักเปอร์เซ็นต์30 บาท เขาก็ไปโต้แย้งธนาคารเพิ่นบ่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นอัน เขากำหนดมาเท่านั้นทั้งธนาคารเขากำหนดมาเขาสิไปโต้แย้งเขาบ่ได้ไปเถียงเขาบ่ได้เนาะ เขาหักให้เขาแต่เขาเอาเท่านั้นล่ะมันถือกันดีเราได้เนาะเห็นบ่ เขาหัก30 บาท5 ใบกะเท่าไหร่100 กว่าบาทไปจะแต่ไปจมต่อมันได้หลายกว่า100 กว่าบาทเนี่ยเขาถือเลข เขาถือเลขมันเป็นบุญ มันเป็นบุญเป็นโชควาสนาเขาแล้ว อีหลี จมมาสั่น ย่านแต่เขาโกงโอ้ยายส้มบ่โกงนะจ๊ะ ไปขึ้นลอตเตอรี่ให้ลูกค้านะ ตรวจให้ฟรี ตรวจให้ฟรีไปขึ้นลอตเตอรี่ให้ฟรี ต้องขี่มอไซค์เสียค่าน้ำมันไปขึ้นลอตเตอรี่ให้แฟนคลับเด้ แล้วก็โอนให้แฟนคลับบ่เอาน้ำจากบาทพี่น้องเอ้ยเอาแต่ค่าขายเลข เอาแต่ค่าขายลอตเตอรี่ได้กำไรนิดน้อยค่าลอตเตอรี่อ่ะก็เห็นใจคนขายนี่เนาะก็จะแบบโอ้ยโดนธนาคารหักเปอร์เซ็นต์ใบละ30 บาทจมหมดขึ้นไง จมให้เฮาไง อธิบายจังได๋ว่าอธิบายนี่ก็บ่เข้าใจโอ้เขาขายแค่ เขาหักแค่20 บาทเนี่ยไป ครึ่งตามที่เขาขายลอตเตอรี่ตามแผงเขาหัก20 บาทเอง โอ้ย โดนธนาคารหักอัน5 ใบ5 ใบใบละ30จมว่าสั่นมันก็บ่หลายหรอก มาเขาเป็นเขาได้โชคเขามีโชคมีลาภเขาถือเลขถูกหวยหรอกก็โอเคแล้วเนาะมาเขาหักนิดๆน้อยๆก็ให้ธนาคารเขาได้เนี่ยเนาะ มา นี่เนี่ย เขาก็บอกว่าธนาคารสาขาอื่นเขาหักเท่าไหร่แต่ว่าสาขาภูเก็ต เขาหัก30 บาท ถูก2ตัวรางน่ะเขาหัก30 บาทเขาก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆล่ะเขาก็บ่ฮู้ของเขาเนาะแล้วแต่เขาสิเฮ็ด เขาก็ได้เป็นผู้ตัวกำหนดเขาเป็นแค่ผู้ถือเลขไปหักไปขึ้นเงินให้ ลูกค้าไงมาเขาไปขึ้นเงินเขาก็บ่ได้จักบาทเด้แต่ยังบ่จมเลยพี่น้องเอ้ย บ่อันนี้เราหนักจมว่าเขาสัญญาณแต่เขาโกงโอ้ยบ่โกงดอกจ้ามันบ่พอรวยดอก อีหลีจ้ะ บ่พอรวยดอกหักค่าลอตเตอรี่30-40 บาท เขาบ่โกงดอก หักมันก็หักอัน ทั้งธนาคารเป็นหักยังผู้บ่ได้กำหนดหักเองเลย พี่น้องเอ้ย โอ้โอ้โอ้ อร่อย ทั้งที่ดี ถูกเลขนี่เขาจะดีใจ ดีใจเป็นโอนเงินให้ โดนหักหาใบโดนหัก100 กว่าบาทกับไม่เป็นอย่างเนาะ100 กว่าบาทเนาะเขาได้หลายกว่านั้น บ่ เขาบอกถูกบ่ ต้านข่อยเป็นคนขายเนาะ ไปคืนเงินให้เสียค่าน้ำหมกน้ำมัน ไปอันคืนเงินให้ ก็ยังบ่จม บ่คืนเงินให้บ่ได้ยักบาทได้นั่นเขาเฮ็ดด้วยใจอ่ะเขาฮักแฟนคลับเขาก็เฮ็ดให้แฟนคลับเนาะ คันบ่อยากให้ยายชมคืนเงินให้ก็ ซื้อมาแล้วก็ให้ยายชมส่งไปหอยหอดบ้านโลดคันถึกได้ไปคืนเอง มันง่ายดีเด้อเนาะ พวกแกว่าบ่พวกแกว่าข่อยเว้าถึกบ่นี่ ซื้อลอตเตอรี่กับยายชมอ่ะบ่มีผิดหวัง มันขึ้นอยู่ ธนาคารนี่บ่ได้ไปขึ้นอยู่ร้านทอง บ่ แต่ว่าเลข57นี่ คนถือหลายเนาะ ออกเลขงามข่อยมัก บอก97ออกอีหลีนกบอกนะ นกบอก97 97 97 79 97ข่อยบอกพวกเจ้าทู่งวดเอารถมันบ่ออกมันบ่ออกงวดนี้ ข่อยบ่ได้จักบาทข่อยบ่ได้ซื้อ บ่ผู้ใดเมื่อกี้ข่อยสิฮู้นกออกบอกซุมื้อเมื่อวานก็ห้องเบิดมือ79 97 79 97 597 597 597บ่ถือบ่เพราะแม่ว่า บ่เป็นหยังบ่ถือบ่ซื้องวดนี่ ผัดงวดบ่ซื้อมันออก ผัดงวดซื้อมันบ่ออกห้ากว่ามันนี่ เป็นตะนายก็แล้วก็แหงนกระดูกเนาะแล้วก็คนจริงๆเนี่ย เราติดตามคลิปกันที่พูดคือหูนกมันบอกเลย บ่ พอเลขออกแล้วมันได้ยินเสียงมันห้องเลย มีซีรีมันอยากจะพูดมากลมหู บ่ได้ยินเสียงห้องเลยเลยมิดซีรีปานปอเอียนน้ำตุ่มเลขออกแล้วเลขบ่ออกนะมันห้องอยู่หั่นล่ะบัดนี้เฮาซื้อบัดนี้ตามมาสี่หางวดบ่ออกจักงวดว่างวดนี้บ่ซื้อออกจ่อยห้าได้ดักเอ้ย ดวงมันสิบ่ได้เงิน บัดนี้ไอ้คนที่ถือเลขดวงได้เงินแต่ยักแต่เรื่องมากหลาย ธนาคารเพิ่นหักแค่30 บาทจอมมาสั่น ย่านแต่เฮาโกงนะเฮาบ่โกง นี่นี่ พี่น้องเอ้ย บางบ่องเพิ่นอาจสิหัก25 บาทเฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าทางธนาคารทางภูเก็ตน่ะ มันหักบ่คือกันเนาะแม่นบ่ มันแล้วแต่เขาสิกำหนดมาก็บ่ฮู้คือกันน่ะ บ่ฮู้ ฉันผู้บ่โกงดอก บ่เคยโกงไผ มีอยู่มีกินทุกมื้อนี่มีผัวดีมีลูกดีเนี่ย พอเขาทำดีคิดดีไงบ่เคยโกงคน บ่ได้ก็เรื่องกินเนาะ กระเทียม เคยโกงไผ โกงมาเจริญ5 บาท 10 บาท20 30บ่พอรวยย้อนโกงคน ก็ทำไปว่าแต่ซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นาน มีสลึงพึงประจบให้ครบบาท มี10 บาทฟาดให้เกลี้ยงอย่าให้เหลือเลยแต่ไม่แต่เนี่ย แล้ววันนี้เอาไหม มาแล้วคุณจะซื้อลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่กับยายส้ม ซื้อเลขซื้อหวย ซื้อบะท่อง เปิดแผง8 แผง ซื้อลอตเตอรี่เดี๋ยวก่อนนะกัน2288เดี๋ยวก่อน กินข้าวก่อน เปิดแผงอัน8 แผงเปิดแผงไทย เปิดแผงไทย5 แผง แตกหมดทั้ง5 แผง เปิดแผงออสเตรเลีย3 แผงเป็น8 แผงทั้งหมดแตกหมด <laughs> เลขออกงามเพิ่นมักได้เลย57เนี่ย97เนี่ยโอ้เลยงามครับ เสียดายวันนี้ไม่ได้ซื้อไง97น่ะ97 79แต่ว่า57นี่คือบ่เคยซื้อจักเที่ยดอกนี่ บ่เคยมักเลข57แต่ว่ามันงามอยู่มันงามได้เลข57แต่ว่าบ่เคยซื้อเลยซื้อ79 97เนี่ยตามตลอดกับ00ตามตลอดวันนี้บ่ได้ซื้อจักเลย ออกเลยไหม97ไหมอ๋อ ออกบน มันห้องอีกแล้วเอามาต้มเลยเอาต้มเปิดสู้พวกเจ้ากิน หมก แซ่บไหม เลี้ยงบักว่ะ มาเลย อ๋อ นี่ไงอ่ะ เก่ง คนสบายใจ กินเก่งทำไมไม่อ้วนมันอ้วนได้จังไรคนแขก คนแขกมันกับหุ่นซ้ำนี่แหละมาถามข้อเดียว มาถามข้อเดียวเถอะ แฟนคลับถามยายสูงเท่าไหร่149บ่ฮอด50พี่น้องเออ149นี่ สมัยก่อนตอนเป็นสาวสูง150วันนี้อายุ51ปี มันลดไปขีดหนึ่ง มันอายุ60ไปที่ลดไปอีก2ขีด นี่จ้ะ ถ้าเขาเท่าแล้ว มันสิย่อลง มันสิย่อลงนะ หนังก็สิเหี่ยวจากหนังตึงๆก็สิเหี่ยวบ่ เหี่ยวย่นไปตามธรรมชาติ กระดูกแบบแข็งๆก็สิกลายเป็นกระดูกอ่อนๆเพาะๆบอกไปล่าแบบว่าแต่ไม่ก็เป็นเด็กน้อยสิเขาตกต้นไม้ที่เขามืนล้มอย่างก็บ่ค่อยเป็นหยังปานใด ถ้าเขาเฒ่ามาลองไปตกต้นไม้แล้วลองมืนล้มมาแล้วไปแล้วกระดูกพังไอ้นี่เด้กระดูกหลุดเลย <laughs> สิโปกโดกดักหลุดเลยสิบอกให้